2 3 สวัสดีครับผมเฮียเดชคนเดียวเจ้าเดิมครับผมวันนี้เจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับก็เวลา 12:30 น.ตัวประมาณนะครับลูกค้าครับ เช่นเคยครับลูกค้าครับวันนี้ผมไลฟ์สดทุกๆวันผมก็จะมีรถจัดโปรให้ เอามาดั้มราคาให้ ในราคาที่ขายถูกกว่าหน้าร้าน ประมาณ 60,000 บาท เราจะลดราคาอยู่และเราจะลดราคาจากราคาที่เราตั้งขายทั่วไปประมาณ 60,000 บาท 70,000 บาทประมาณนี้นะครับก็เพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้ ราคาเป็นธรรมแล้วก็ผ่อนไม่แพงนะครับออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับแต่ละอาชีพก็ขึ้นอยู่กับว่าประวัติของลูกค้าเองนะครับถ้าลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ฟรีตกแต่งฟรีอุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าทันทีนะครับย้ำว่าเรามีทั้งหมดรถมีทั้งหมด 600-700 คันนะฮะทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีทั้งหมด8สาขารถที่ขายสไตล์รถญี่ปุ่นรถกระบะทั่วไปก็มี7สาขานะครับ8สาขาอีกสาขาหนึ่งคือสาขาที่8ก็คือในนามคา29เป็นรถพรีเมียมทั้งหมด BM Benz แล้วก็ Vellfire Alphard Raptor ราคาหลักล้านขึ้นไปนะฮะก็จะเป็นรถอีกสาขาหนึ่งคือสาขาที่8อยู่ที่สาขารามอินทราเป็นรถสไตล์ยุโรปรถ VIP นะฮะลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถอะไรอยากได้รถอะไรก็ทักเข้ามาได้ครับสอบถามได้เลยฮะในไลฟ์สดนี้ก็ได้นะครับในไลฟ์สดนี้ก็ได้นะฮะวันนี้ผม เอารถสวยๆอาจจะเรียกชื่อยากนิดนึงนะฮะเป็นตัว Ford ฮะ ไม่ติดเหรออันไหน อันนี้เหรอ ไม่ติดเหรอ หนูเสียบเข้ายัง ไปหนูติดไหม ก็ติดนี่ ไม่ได้ยินเหรอ ฮัลโหลครับนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะครับทักเข้ามาได้ครับวันนี้ผมเอา Ford ปี 2020.21 มาไลฟ์สดมาดั้มราคาให้ในราคาที่ถูกจริงๆคือ 399,000 บาท 399,000 บาทตัวนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานลูกค้าครับเป็นตัว Street Special Edition ตัว Special แล้วกันเนาะเอาสั้นๆเป็นตัว Special นะครับ Edition นะครับเพราะชื่อมันยาวนะครับตัวนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานนะลูกค้านะไม่เราไม่ได้แต่งเองนะฮะมันแต่งจากโรงงานมา จุดเด่นของเขาคืออะไรครับครับจุดเด่นคือสติ๊กเกอร์ฝาโปรงกันชนหน้านะครับโลโก้ตัวหนังสือใหญ่นะครับแล้วก็หลังคาฝาท้ายนี่คือตัว Special Edition นะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถแบบนี้ทักเข้ามาครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท คันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทผมขายเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมพาดูรถคันนี้วิ่งเพียงแค่ 70,000 โลครับ 70,000 โลนะฮะสวยๆท่านใดที่หารถประเภทแบบ ไม่ได้ใช้เงินดาวน์2ผ่อนถูกๆตอบโจทย์ลูกค้าคือคันนี้ครับ ผ่อนไม่แพงนะฮะตากล้องฉายกล้องมันไปคันโน้ตนะครับผมมาไลฟ์สดเมื่อวันก่อนเรียบร้อยครับว่าครับเรียบร้อยฮะเจ้าหน้าที่ธนาคารกำลังเข้ามาถ่ายรูปส่งงานก็น่าจะไม่เกินติดเสาร์อาทิตย์3วันวันหยุด3วันก็น่าจะเป็นวันอังคารอนุมัติได้เลยนะครับคันนี้ฮะผมขายเป็นราคา399เหมือนกันนะฮะจบเลยครับครับเป็นตัว XL Sport นะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยท่านใดที่ไม่ชอบรถตัวสูงอยากได้ตัวเตี้ยแบบนี้แต่งแบบนี้สไตล์แบบนี้ ทักเข้ามาครับผ่อนเพียงแค่ 6,999 บาทแล้วก็ราคาขาย 399,000 บาทรถปี 2020.21 วิ่ง 70,000 โลป่ะตากล้องพาไปดูครับเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูนะครับคือรถตัวนี้ มันแต่งพิเศษมาลูกค้าครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายฮะแต่มีสติ๊กเกอร์เข้ามาแล้วก็เป็นสีขาวรุ่นนี้เขาผลิตออกมาประมาณ4สีมีสีขาวสีแดง สีน้ำเงินสีดำ4สีนะครับภายในสะอาดสะอาดครับดูนี่ภายในนะฮะสวยงามครับมีจอเรียบร้อยนะฮะมีจอนะครับมีจอเรียบร้อยดูนี่นะฮะก็มีจอ นะครับ DVD แล้วก็วิ่ง 78,230 กิโลของแท้ครับนะฮะมี control มือ2ฝั่งมีถุงลมนิรภัยนะฮะเรียบร้อยครับ ลูกค้าดูนะครับเผื่อว่ารถตัวนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของลูกค้าที่ไม่อยากส่งแพงนะครับส่งเดือนละ 6,000 กว่าบาท ราคาขายแค่399นะครับราคาขาย399นะฮะเราดูนะนี่แต่งคล้ายๆกันไหมนี่สองคันนี้แต่งคล้ายกันนะนี่เห็นป่ะมีแล้วฝาครอบท้ายเนี่ยมันมาจากโรงงานนะครับ เจ้าของ บริษัทฟอร์ด โรงงานผลิตเป็นคนใส่มาให้เราไม่ได้ใส่เองนะฮะเขาใส่มาให้เราอุปกรณ์แท้นะครับลูกค้าครับสติกเกอร์ ก็แรปมาจากโรงงาน เรียบร้อยนะครับคงทนถาวรครับบางท่านก็ไปใส่เพิ่มเติมได้แต่ว่าตัวนี้มันมาจากโรงงานสติกเกอร์มันจะได้มาตรฐานกว่าไม่ซีดครับลูกค้าครับไม่ซีดครับอยู่นานไปไม่ซีดนะฮะก็ถือว่าสวยอยู่นะครับท่านใดที่ชอบรถสไตล์อย่างนี้เป็นฟอร์ดส่งไม่แพงก็เหมาะที่จะไปค้าขายด้วยครับนะฮะเหมาะที่จะไปค้าขายนะฮะบางท่านไม่ได้ คือผมพยายามไลฟ์สดทุกวัน บอกลูกค้าทุกวันว่า เวลาลูกค้าเข้ามาหาผมทักเข้ามาหาผมลูกค้าเพียงแค่ลูกค้าดูสตางค์ในกระเป๋าตัวเองว่าตัวเองผ่อนไหวแค่ไหนแค่นั้นครับไม่ง่ายกติกามีแค่นี้เองครับ ลูกค้าบางท่านเงินเดือนอยู่ที่คันนี้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเงินเดือนประมาณ 14,000 15,000 จบคนนี้เลย ไม่สร้างภาระด้วย 14,000 หมื่นเอาซื้อ 15,000 ไป 15,000 ลูกค้าซื้อไป ส่งข้างวัดครึ่งหนึ่งอีกครึ่งเอาไปใช้ลูกค้าไม่เดือดร้อนครับแต่ถ้าลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปแล้วเงินเดือนอยู่ประมาณ 12,000 ลูกค้า หมื่นประมาณ10,000ไปลูกค้ามีเงิน10,000แต่เอาคันนี้ไปก็มันก็จะพอกระเทินลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเหลือใช้น้อยถ้าลูกค้าไม่มีคนช่วยส่งนะ พูดถึงลูกค้าไม่มีคนช่วยส่งแต่ถ้าลูกค้ามีคนช่วยส่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะตัวนี้ก็เรียบร้อยครับนะฮะท่านใดอยากได้ ตัวนี้ เพียงแค่ลูกค้าส่งเบอร์โทรเข้ามาครับผม และบริษัทกิจยุคาไม่ต้องการเงินจอง100 บาท200 บาท300 บาทไม่เอาครับเพียงแค่ลูกค้าอยากได้ดูกับผมหลังไมค์หรือไลฟ์สดเสร็จแล้วคอมเมนต์เข้ามาอยากได้ฟอร์ดคันนี้สีขาวตัว Special Edition แบบนี้นะครับส่งเบอร์โทรเข้ามา ลูกค้าจะส่งมากี่เบอร์ก็ช่าง5 เบอร์ 10 เบอร์ได้หมดครับครับได้หมดครับแล้วก็ผมจะมีทีมงานหลังบ้านนะครับโทรหาลูกค้าเพื่อช่วยหรือลูกค้าทุกคนสกรีนให้ไปได้คันนี้ไหมลูกค้าสามารถซื้อนี้ได้ไหมอาจไม่ได้อาจจะยกไปคันอื่นได้ไหมเขามีทีมงานช่วยเหลืออยู่ครับนะฮะไม่ต้องกลัวครับว่าครับบางท่านนะฮะ บางท่าน อาจจะ ไม่ไหวคันนี้อาจจะไปคันอื่นหรือบางท่านอาจจะอยากได้ตัวที่มันตัวสูงแบบนี้กว่านี้ หรือเป็น4 ประตูเรามีหมดครับเรามีทีมงาน ฝ่ายขายแล้วก็ทีมงาน ที่ปรึกษาการขายคอยช่วยเหลือลูกค้าทุกคนนะครับย้ำว่าเราขายรถตรงมาตรงมาครับนะฮะลูกค้าตัดปัญหาเรื่องมิจฉาชีพ ย้ำครับซื้อรถออนไลน์กับผมง่ายๆผ่านง่าย 100% ปลอดภัย 100% ด้วยนะครับคือลูกค้าทักเข้ามาในเพจของบริษัทหรือในช่องทางอื่นนะครับส่งมาโทรเข้ามาผมมีทีมงานโทรหาลูกค้าเพื่อสกรีนให้นะครับเพื่อช่วยเหลือให้เพื่อลูกค้าได้รถใช้นะครับเสร็จแล้ว การที่เราจะฝากลูกค้า ฝากธนาคาร สาขาอยู่ใกล้บ้านลูกค้านะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินนะครับ เราฝากงานเข้าระบบธนาคารอยู่ที่ไหนทั่วประเทศซื้อได้หมดเลยลูกค้าอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานตะวันออกตกใต้ได้หมดครับนะเรามีทีมงานธนาคารคอยดูแลลูกค้าถึงบ้าน ย้ำว่าถึงบ้านนะครับเสร็จแล้วเราไม่มีการเรียกเงินลูกค้าแน่นอนครับไม่มีการเรียกเงินนะฮะเพียงแค่ขอให้ลูกค้าเช็คเครดิตก่อนพอเช็คเครดิตเสร็จแล้วปุ๊บ นั่นแหละมันจะเป็นคำตอบของลูกค้าเองครับว่าลูกค้าจะได้ดาวหรือไม่ได้ดาวอย่างไรนะครับย้ำว่าเราไม่มีการเรียกก่อนนะจนกว่าจะรู้ผล NCB ลูกค้านะครับ ลอด นะครับก็ฝากลูกค้าครับท่านใดที่สนใจรถแบบนี้ราคา399ราคาไม่แพงนะราคาไม่แพงผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทลูกค้ามีเงินอยู่ประมาณ 13,000 14,000 สามารถจบได้เลยนะฮะเรามีรถหลากหลายยี่ห้อครับเนี่ยอย่างคันนี้ ผมมีอีกคันหนึ่งเป็นฟอร์ดสีแดงตัวสูงนะตัวสูงหนูไปไปมาแล้วก็มานี่ฟอร์ดสีแดงตัวสูงราคา349ราคา349ถูกกว่าคันสีขาวถูกกว่าคันสีขาวตัวเตี้ยคันนี้ใครอยากได้ทักเข้ามาครับปี20นะ ปี20เป็นตัว GL Sport สีแดงสีสวยวิ่ง 30,000 กิโลคันนี้ครับนี่วิ่ง 30,000 กิโลราคา 349,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทถ้าอยากได้ทักเข้ามาลูกค้าครับฟอร์ดไม่ขี้เหร่นะครับการใช้งานสมรรถนะการขับขี่แล้วก็หนึ่งง่ายๆคือประหยัดตังค์ ผ่อนถูกรถปีใหม่ผ่อนถูกสบายครับลูกค้าครับเราไปค้าขายครับลูกค้าถ้าคิดว่าตัวเองเอาไปค้าขายถ้ามาหากินไม่ได้ไปขี่อวดชาวบ้านเขาให้ไฟแนนซ์ยึด คันนี้ตอบโจทย์ครับ นะครับลองดูนะครับลูกค้าครับลองดูนะครับเผื่อว่า ท่านใดที่สนใจรถนะฮะก็ทักเข้ามานะครับคันนี้ขายอยู่ที่349เป็นฟอร์ดจริงอยู่ครับแต่ฟอร์ดรุ่นนี้สมัยนี้ขายดีจริงๆนะครับมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเป็นรถป้ายแดงก็ขายดีมือสองก็ขายดีเพราะอะไรฮะเพราะการขับขี่สมรรถนะช่วงล่างสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถที่ส่งไม่แพงคันนี้ส่งประมาณ 6,000 นะประมาณ 6,000 นิดๆนะประมาณนี้ฮะเนี่ยฮะลูกค้ามาตามมาตากล้องมานี่ดูฮะนี่ สวยๆครับครับนี่ นะครับ วิ่ง 36,567 กิโลของแท้ครับดูนะฮะนี่ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์อยากได้รถใช้งานจริงๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ตัวนี้จับจดเลยนะฮะท่านใดสนใจทักเข้ามานะครับราคาผ่อนถูกๆ 6,000 กว่าบาทนะ 6,000 ต้นๆนะครับ 6,000 ต้นนะฮะ ก็ฝากลูกค้านะครับท่านใดที่ สนใจรถก็ทักเข้ามาได้ครับนะฮะทักเข้ามาได้นะฮะ ย้ำว่ารถทุกคันผ่านการตรวจสอบจากทีมงานขายจากทีมงานช่างแล้วก็เอามาจอดขายให้ลูกค้าดูนะครับถ้าอยากได้รถกระบะที่ว่าไม่แพงมากนะก็ตัวนี้ครับราคา349ไม่แพงฮะไม่แพงนะปี20นะปี20หรือใครอยากได้รถจัดทรงลงแม็กแล้วแบบนี้ก็มีนี่แบบนี้ก็มีนี่คันที่ผมเคยบอกลูกค้าว่าผมมีโตต้าแบบนี้ โตต้าแบบนี้ราคา379ไม่ดังยัง
พี่พูดไหม
ไม่ดังนะครับ ดังแล้วใช่ไหม โอเคนะครับลูกค้าครับใครที่กำลังมองหารถจัดทรงลงแม็กนะครับตัวรีโวหน้าหมูป่ารีโวหน้าหมูป่าราคาขายพิเศษ379ผมได้รถแบบนี้มาประมาณ15คันผมได้รถแบบนี้มาประมาณ15คันใครอยากได้ทักเข้ามาครับ ขายให้ราคาพิเศษ379จัดทรงลงแม็กเรียบร้อย จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะฮะลูกค้าครับคือลูกค้ามีหน้าที่ผ่อนอย่างเดียวเราแต่งให้แล้วนะ แม็กใหม่ของ18แม็กใหม่ยังใหม่นะแล้วจัดส่งให้นะครับลูกค้าอยากได้ทักเข้ามานะราคา379ปี20คันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเหมือนกันนะ 6,000 กว่าบาท 6,000 ปลายๆนะครับ 6,000 ปลายๆหรือ 7,000 ประมาณนี้ครับนะฮะแต่ได้นะได้รถจัดทรงแล้วได้แม็กใหม่ยางใหม่
รถประมูลหรือรถบ้านครับ
เรามีรถทั้งรถบ้านทั้งประมูลครับ ลูกค้าครับเดี๋ยวผมอธิบายฟังครับ รถประมูลสภาพโดยรวมแล้วช้ำน้อยกว่ารถบ้านครับทำไมครับเพราะว่าใช้งานน้อยแล้วยึดไว นึกออกไหมฮะรถยึดไวครับยึดไวเสร็จปุ๊บวิ่ง1,000 กว่าโลก็มี 3,000 กว่าโลก็มี 6,000 ก็มี 9,000 ก็มีครับลูกค้าครับสภาพที่สวยครับ รถประมูลเราใช่ว่าจะควักตังค์ซื้ออย่างเดียวเรามีทีมงานประมูลฝีมืออยู่แล้วครับ คัดรถทุกคันเนี่ยรถประมูลครับครับนี่รถประมูล นี่รถประมูล วิ่ง 14,000 ครับนี่รถประมูลครับลูกค้าครับนี่รถประมูล ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยรถบ้านจะต้องสวยกว่ารถประมูลไม่ใช่ครับรถบ้านใช้ทุกวันครับแต่รถประมูล ขี่ได้3 เดือนป้ายแดงนะฮะขี่ได้3 เดือนไม่ส่งต่อเขายึดมาจอดขาย เรียบร้อยครับ ไม่ช้ำฮะรถประมูลไม่ช้ำครับเพราะเราประมูลจาก ป้ายแดง นึกออกไหมฮะเราประมูลจากป้ายแดงครับเราไม่ได้ประมูลจากมือสองเราจะประมูลจากโชว์รูมจากบริษัทไฟแนนซ์ที่เขานำรถป้ายแดงที่โดนยึดมาขายเท่านั้นครับย้ำมาดูนะอย่างเนี้ย 14,000 สวยไหมฮะราคาขายปี 22 นะปี 22 วิ่ง 14,000 โลวิ่ง 14,000 โลนะครับราคาขาย อยู่ที่ 419,000 บาท อย่างเงี้ยผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นิดๆเนี่ยปีใหม่ปี 22เนี่ยลูกค้าครับน่าสนใจไหมฮะนี่คือรถประมูล ฟอร์ดคันเมื่อกี้สีแดงรถประมูลเหมือนกัน วิ่ง 30,000 โล การันตีว่าไมล์แท้นะครับ การันตีว่าไมล์แท้ ถ้ารถผมมีทั้งหมด8สาขา ถ้าผมซื้อรถตามบ้านมันไม่พอขายครับผมขายเดือนนึงเกือบ200คัน ขายเดือนนึงเกือบ200คันไม่พอขาย เพราะชาวบ้านไม่ได้ขายบ่อยถูกไหมครับไม่ได้ขายบ่อยนานๆจะมาขายทิ้งเหมือนเมื่อวานก่อนผมซื้อรถเข้ามาคันก็เดือนจะมีสักขายสัก 2-3 คันแค่นี้เองครับที่เหลือโดนยึดหมด เราก็ต้องไปซื้อลานประมูลเพื่อมาจอดตามโชว์รูมตามเต็นท์เราเพราะเรามี8สาขาเรามีรถสต็อกอยู่ณวันนี้ประมาณ600กว่าคัน600กว่าคันนะวะนะลูกค้าเข้ามาลูกค้ามาเลือกเอาเลยคันไหนลูกค้าเตะตาเตะใจชอบด้วยเลยครับเหมือนฟอร์ดคันสีขาววิ่ง 50,000 โลเห็นไหมฮะอันนั้นปี 22นะวิ่ง 50,000 โลแต่อันนี้ปี 20 วิ่ง 30,000 โล
มีเจ็ดที่นั่งไหมคะ
7ที่นั่งมีครับป่ะพาไปดู7ที่นั่งพาไปดูนะครับ7ที่นั่งผมมีรถอยู่4ยี่ห้อนะมีฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ7ที่นั่งสีบรอนซ์ มีฟอร์จูเนอร์ปี 19แล้วก็ลีเจนเดอร์สีดำสีขาว แล้วก็มิวเอ็กมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินสีเขียว เขียวอ่อนๆนะฮะ7ที่นั่งครับครับแต่ย้ำว่า7ที่นั่งของผมได้เปรียบป้ายแดงการันตีฮะได้เปรียบแน่นอนครับว่าครับเพราะอะไรครับของผมไม่ต้องดาวครับ7ที่นั่งของผมไม่ต้องดาวลูกค้าครับมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วนนฟ้าอีกแล้วฮะกำลังจะไล่มาอีกแล้ว7ที่นั่งของผม คันนี้ ลูกค้าไม่ต้องดาว แต่ป้ายแดงลูกค้าใช้เงิน ขี้หมูขี้หมาอย่างน้อย 200,000 up ถูกไหมฮะ 200,000 up ของผมได้เปรียบฮะไม่ต้องดาว นะนี่เหมือนกันนี่ตัวใหม่หน้าใหม่ฮะครับนี่ปี 22 23นี่ เครื่อง 3,000 ขับ 2 ตัวอัลติเมทตัวนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวแต่ถ้าเป็นป้ายแดง 300,000 up ขึ้นไป นะฮะย้ำว่ารถมือสองที่เป็น7ที่นั่งของผมมีหลายสาขา มีจอดสาขาบ้านโพ แล้วก็ที่นี่แล้วก็สาขาศรีนครินทร์เยอะมากๆครับลูกค้าอยากได้7ที่นั่งสไตล์ไหนบอกได้เลยนะเป็นตัว Legender เป็นตัวแบบนี้โฉมนี้ก็ได้หรือจะเป็น MU-X แบบนี้ก็ได้ สีบรอนซ์นั้นมัน 1.9 นะครับสีบรอนซ์นั้น 1.9 สีแดงฝาโปร่งดำขายไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับพูดง่ายๆคือรถ7ที่นั่งตอนนี้ลูกค้าแทบจะไม่ใช้เงินดาวเลยผมให้ฟรีดาวไปเลยนะฮะฟรีดาวไปเลยนะสนใจก็ทักเข้ามานะครับเรามีรถมากกว่า600คัน นะ มีรถมากกว่า600คันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามานะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาไลฟ์สดให้ดูนะครับรถเยอะเลยครับดูนะฮะเต็มเลยนะฮะอันนี้สาขาเดียวนะสาขาเดียวหรือใครที่หาแจ๊ส GK ตัวนี้เป็นตัว RS นะลูกค้านะนี่ตัว RS นะครับตัว RS นั้นตัว V นะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นตัว RS เหมือนกันสีดำท่านใดสนใจทักเข้ามาครับเพราะ RS แจ๊ส GK ไม่ได้ผลิตแล้วหมดแล้วหมดเลยครับเครื่อง 1,500 นะเครื่อง 1,500 อ่ะตามมาตากล้องครับ รถเยอะเลยเยอะเลย นี่ เชฟ เมื่อวานผมมาไลฟ์สดให้ดูผมเลยถือโอกาสมาโชว์ด้านหน้านะนี่ ราคา299ราคา299นะครับคันนี้299ขายผ่อนวันละ166กิโลเอ้ย166บาท ผ่อนวันละ166บาทนี่คันนี้ครับใครอยากได้ทำมาหากินทักเข้ามาครับนี่ดูดิครับนะฮะ หรือใครหา รถไฟฟ้าไฮบริด รถไฮบริดเป็นโตโยต้า CHR ไฮบริดคันนี้ประหยัดโคตรของโคตรประหยัดนะครับโคตรของยกประหยัดนะฮะก็ถือว่าผมขายไปหลายคันแล้วครับขายไปหลายคันแล้วนะฮะเหลือนี่เหลือคันหนึ่งยังไม่ได้ไปนะฮะก็รถของเรามีการตรวจรถโดนใจเรียบร้อยนะฮะตรวจ QR code เรียบร้อย
MU-X สีเทาเท่าไหร่คะเสียมัน
MU-X สีเทา 1,070,000
เสียงมันตัดตัดไหมคะ
1,070,000นะฮะ 1,070,000 บาทนะครับแต่ว่าฟรีดาวน์นะลูกค้าครับฟรีดาวน์ถ้าสนใจทักเข้ามาเรื่องราคาคุยหลังบ้านได้ครับลูกค้าจัดได้แค่ไหนผมขายแค่นั้นครับ บางท่านอาจจะจัดไม่ถึง 100% อาจจะได้ 90% 95% ผมขายตามนั้นเลยนะฮะไม่มีการที่จะมาเรียกเก็บลูกค้าถ้าเป็น7ที่นั่งนะผมจัดให้แล้วก็จัดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับแต่ขอให้ลูกค้าพูดความจริงกับผมหน่อยนะฮะย้ำว่า รถ7ที่นั่งทุกคันที่ลูกค้าซื้อผมไป ก็คือไม่ได้ใช้เงินดาวน์เลยฟรีหมดเลยฮะฟรีหมดเลยนะครับเหมือนโตโยต้าคอร์สคันนี้ก็ลูกค้าทำสัญญาไปแล้วแต่ว่าเขาทำเป็นขอเป็นสีเขียวจอดอยู่สาขา บายพาสคอมเพล็กซ์8 ริ้วนะฮะแต่ว่าคันนี้ยังมีเจ้าของยังไม่มีเจ้าของนะฮะก็คือลูกค้าที่มาจัดสัญญาผมก็คือเป็นนายตำรวจ นะครับมาเอาโตโยต้าคอร์สไปคันหนึ่งนะถือว่าลูกค้าก็โอเคอยู่นะครับประวัติใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถ7ที่นั่งเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้พอหมดฝนนะครับพอหมดฝนปุ๊บจะเป็นหน้าหนาวพอเป็นหน้าหนาวปุ๊บจะเป็นฤดูการท่องเที่ยวแล้ว เป็นฤดูการท่องเที่ยวไปนอนพักผ่อนตามป่าตามเขากันไปกินบรรยากาศกันใครที่ไม่มีรถ7ที่นั่ง อยากหารถ7ที่นั่งไปใช้งานพาครอบครัวไปเที่ยวเรามีครับ Fortuner ตัว Legender ก็มี Legender ปล่อยไปคันหนึ่งลูกค้าอยู่กรุงเทพเมื่อ สิ้นเดือนเนาะปล่อยไปคันหนึ่งสีดำปล่อยไปแล้วครับ1คันแล้วก็ อีกคันหนึ่งก็คือ ลูกค้าจอง CHR ไว้แล้วก็ BX สีแดงฝาโปร่งดำปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่ไม่ยากครับว่าครับทักเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจซื้อได้ไม่ได้เราไม่ว่ากันนะครับเช็คเครดิตแล้วไปต่อไม่ได้ไม่ว่ากันนะตามมาตามก็มาครับก็คือผม ก็พยายามจะไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันนะทุกวัน มีรถอะไรมานำเสนอก็จะให้ลูกค้าไปนะลูกค้าเนี่ย มันน่าจะเป็นที่เน็ตหรือเปล่า
ไม่เป็นที่ไมค์
ไม้ก็มีไฟอยู่นะ
ไม่ไม่ดี
ก่อนนะ ฮัลโหล1 2 3ได้ยินไหมครับ
เออใช่แล้ว
โอเคนะ ก็คือลูกค้าครับมันดูดกันป่ะไม้2ตัวมันดูดกันไหมนะ มันดูดกันป่ะวะ
คือ
ลูกค้าครับ Ford Ranger คันนี้เนี่ย Ford คันนี้เนี่ยผมขายในราคาโปร399เห็นไหมครับ ปี22วิ่ง 50,000 โลคันนี้ขาย399เป็นตัว GL เป็นตัว GL Sport นะเป็น GL Sport ลูกค้าอยู่วังสมบูรณ์ขายขนมครก ขายขนมครก จบเรียบร้อยแล้วครับนี่เรียบร้อย เพราะพี่เขาไม่ได้ฟิกเรื่องแบรนด์ ทีแรกพี่ท่าน จะเอา D-Max นี่แหละครับ จะเอา D-Max นี่แหละครับแต่ว่า D-Max มันไปไม่ถึงฝันเขาผมก็เลยแนะนำว่าถ้าลูกค้าไม่อยากดาวก็ใช้ตัวนี้ครับ ไม่ต้องดาวเลยเดี๋ยววันรับรถทำคลิปให้ดู คันนี้ไม่ต้องดาวครับฟรีดาวไปเลยราคา399ผ่อนถูกด้วยผ่อน 7,000 นิดๆเองเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ย เห็นไหมฮะนี่คือลูกค้าที่ซื้อรถตามกำลังตัวเองจะได้รถดีมีรถใช้แน่นอนครับนะฮะย้ำครับต่อไปครับตัวนี้อีกคันหนึ่งที่ผมมานำเสนอให้คือ399คือคันนี้399เหมือนกัน ลูกค้าอยากได้ส่งเพียงแค่เบอร์โทรมาลูกค้าอยากได้ส่งแค่เบอร์โทรมาเท่านั้นเองครับ จบเลย ราคา399ผ่อน 6,000 ปลายๆหรือ 7,000 บาทคันนี้ครับ วันรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีจัดฟรีโอนฟรีจองฟรีดาว4ฟรี4ฟรีขับฟรี45วันถึงส่งงวดแรก ขับฟรี45วันถึงส่งงวดแรกนะครับย้ำว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นพิเศษที่แตกต่างที่ตกแต่งมาจากโรงงานแบบนี้ครับ นี่ฮะแบบนี้นะมีไฟ3ดวงด้วยจะเปิดให้ดูเปิดให้ดูสวยดีนะเปิดประตูให้ดูนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหม นี่ มีไฟแต่งด้วยเห็นป่ะนี่เห็นไหม นี่คือแต่งมาจากโรงงานเป็นตัว Special Edition นะครับปี 2020.21 นะครับท่านใดอยากได้สีนี้ทักเข้ามาทักเข้ามาแต่รุ่นนี้เขาออกมา4สีมีสีแดงสีดำสีน้ำเงินสีขาวสีสีครับย้ำว่าวันนี้ผมไลฟ์สดในช่องทางของ TikTok แล้วก็กิตติวิคาตัวสองกิตติวิคาสระแก้วท่านใดอยู่ช่องทางไหนทักมาได้ครับถามได้เลยย้ำว่าถ้าอยากได้รถขี่ สวยๆปีใหม่ๆวิ่งน้อยๆอย่าเลือกแบรนด์ อย่าเลือกแบรนด์ เอานี่ สตางค์ในกระเป๋าตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่าเอาตัวรถเป็นที่ตั้งต้องเอาเงินในกระเป๋าเราเป็นที่ตั้งแล้วลูกค้าจะได้รถดีมีคุณภาพเกรด A ทุกคันตามนี้ฮะเนี่ยผมดูว่าเห็นไหมฮะถ้าผมไลฟ์สดดูนะลูกค้าสังเกตดูดิรถสวยไหมฮะ ที่ผมมาทำโปรให้ รถสวยไหมครับ สวยทุกคันครับเราไม่ใช่เอารถโนเนมรถที่มันชนมาอะไรมาทำโปรรถสวยๆนี่นะครับแต่อยากขายเฉยนะครับวันเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่วันที่12นี่ก็เป็นวันแม่แล้วนะครับก็ ผมรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขของคนไทยทั้งประเทศนะครับน้องๆที่ไปแข่งโอลิมปิกก็กวาดเหรียญทองมาเหรียญเงินมาทองแดงมาก็ทำให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมกันนะฮะ เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจเชียร์น้องๆหลายคนที่ยังไม่ได้แข่งก็รอการแข่งขันก็น่าจะมีเหรียญติดไม้ติดมือกลับบ้านกันบ้างนะครับก็ขอให้พวกเราชาวไทยและก็บริษัทกิจวิชาจะส่งกำลังใจไปเชียร์น้องๆทุกคนครับวันนี้ผมเฮียเดชคนเจ้าเดิมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แบบมันจะหมดนี้ไหม
พี่ต้องเอาใกล้ๆปาก เหมือนมันจะดูดกับตัวนี้มั้งพอพี่เอาใกล้